เปิดไว้75ครับ
75,000 บาท
ครับ
ราคาห้อง
ประกัน
ผสมแล้ว
ผสมแล้วประกันทองครับ
ประกันท้องพร้อม
ครับ
ประกันท้องพอบาโวพริกแดงพี่น้อง SK581 ครับ เดี๋ยวบ่าวจูนเบิงผ้าเบิงงามๆนี่ถ่ายงามโค่นหางใหญ่พ่วงหางยาวยาวแล้วก็ใหญ่พร้อม โอ้ใส่ได้ใส่ได้คอขาดีครับพี่น้อง เล็บงาม ว่ามันเขาล้านเสริมสวยมาเรียบร้อยเลยเล็บเพิ่นโอ้ย
เพิ่นอยากอาย
อยากอายกล่อง
ไปแล้วออยากอายกล่องเหียงไป
นั่นเห็นว่าอยากอายกล่องเส้นที่พี่น้อง
ไปเพิ่นเบิ่งกันครับ
หยุดดีๆ
หยุดอีหลาหยุดบาดนี้
ข้อสร้างงามเลยครับอ้าวหยุด
หยุด
อู้นี่คนหูผู้ดีเป็นแนวนี้ สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลแห่งงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆครับ พิกัดบ้านสงย่างตำบลเลาพวนอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญถือบ่พอ
ถือครับ
<laughs> อยู่กับพอสมัยนะครับเนาะสวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเปิดสองสาว
สาวม่านสาวม่านครับแม่สาวทองแหล่ครับ
สาวม่าน โอ้แม่ม่านทั้งสองเลยบ่
ครับทองแหล่ครับ
โอ้ทองแหลกทั้งสองพร้อม
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องงามแห้งครับ แต่ว่าก่อนสิเบิ่งงัวพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้อง เปิดสองสาวเอาสาวใดก่อน
เอาสาวนี่ก่อนก็ได้ครับ
สาวนี่เปิดเจ้าบาทครับสาวนี่
ครับ เปิดไว้75ครับ
75,000 บาท
ครับ
ราคาห้อง
ประกัน
ผสมแล้ว
ผสมแล้วประกันทองครับ
ประกันท้องพร้อม
ครับ
ประกันท้องพอบาโวพริกแดงพี่น้อง SK581 ครับ ตั้งแต่28เนาะ28กรกฎาคม
ครับ
อาจจะเดือนยังคือเดือนกรกฎาคม
ผมย่านมัน4 เดือนแหละผมคิดว่าประมาณ4 เดือนแหละครับง่วง
<laughs> กรกฎาคมเดือน7เนาะ
ครับ
เดือน7 3 เดือนกว่าๆ4 เดือน
สี่เขา4 เดือนแล้วครับแต่ว่าประกันทองแน่นอนครับ
สิงหากันยาตุลา3 เดือนเต็มพี่น้อง3 เดือนเต็มประกันท้อง
ประกันครับ
และสร้างเรียบร้อยแล้ว
แมนครับ5,000 บาท
75,000 บาทคือราคาห้อง
แมน
ท้ายสูงประมาณ135 เนาะ
หลายกว่าหันอยู่ครับประมาณเกือบ140บวกลบครับ
บ่าวจุงกับตี35กลัวๆเนาะพอนะ <laughs>
ไปย่างขึ้นเบิ่ง
แม่นบ่ถึงงัวเพิ่นอยู
ครับ มันอ่
ต่ำบ่
ยู่ต่ำครับ
อ๋อ
ไป
ได้พี่น้องได้อ่ะตีใส่140บวกลบ
ครับ
ความหนานี่หายห่วง
แมนหนาเป็นหนาขาแข็งบ่ต้องห่วงครับ
หนาลึกปึกแข้งขาใหญ่ เป็นบราห์มันลูกผสมเนาะ
แมนครับ
บราห์มันลูกผสมเลยพี่น้องงัวไม่นี่แดงจนกำครับอยู่ในกล่องนี่จะเป็นสีดำเลยแดงแดงแดงองค์ตรงเลยฉีดงามแข้งขาถือว่าใหญ่ขาหลังเจิ้นเทินเลยนะครับเที่ยงทีรี่นะครับ นมมีติงบ่พอ
มีติ่งหนึ่งครับ
มีติงหนึ่งเนาะอยู่ฝั่งขวา
ครับบอกแล้ว ฟังบอกแล้วครับ
อยู่ฝั่งขวาคลิปหูดำพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นครับโอ้ใส่ได้ใส่ได้เอามาทางนี้มืดได้บานพี่น้อง <laughs> โอ้ยมาย่ำคำเนี่ยนี่แหละเครื่องดำนะครับโค่นหางใหญ่นะครับ ใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์เดี๋ยวบ่าวจูนยางอ่อนอีกครั้งหนึ่งกัน ฟังนี่แจ้งนะครับ 75,000 บาท
ครับ
ราคาห้องผสมพอพริกแดงไปสิเอาสีแดงใส่หยังอีกงัวแดงปานนี้ <laughs> แดงปานนี้ใส่พอได้ก็ได้เด้อ <laughs> แดงจนดำพี่น้องควันอยู่หมองนั่งทับตะโนกอยู่ตรงกลางขาหนาเนาะ
แม่นครับแม่นครับ ครับ
เนื้อเอิกกว้างนะครับข้อสร้างงามพี่น้องแม่นี่อุญุอายะดีผู้ใดหางัวบ่ต้องเอาใหญ่
ครับ
บ่ต้องเอาใหญ่มดกัดแม่นบ่นี่
ถ้ามักประเภทสายเตี้ยครับเอาเนื้อมาใส่เอาความสูงมาใส่เลยครับบ่ต้องไปซีเรียสความสูงครับ
โอ้บ่ต้องไปซีเรียสบราห์มัน
<laughs>
บ่จำเป็นต้องสูงพี่น้อง
ครับ
<laughs> เอาหนาไว้ก่อนนะครับเอาหนาเอาใหญ่เขาใหญ่
แม่น้ำหนาไปก่อนโลด
เขาเพิ่นงามเนาะเขาเพิ่นงามเพิ่นใหญ่ครับ
ครับ โค่นเขาใหญ่
โคนเขาเพิ่นใหญ่หน้าหวานเขียนอายไลเนอร์เรียบร้อยนะครับโอ้มดกัดขาบ่าวจูน <laughs> โอ้อยู่แถวนี้ไม่เต้นอันยามหาตาตัวนี้
แม่นนี่ของอยากบำรุงเลยครับนี่
โอ้ สุดยอด
วิตามินโดยตรงครับ
โอ้บำรุงพันขั้นโดยตรงเลย
ครับ
มหาตานะครับโปรตีนสูงพร้อมนะครับ 75,000 บาทสำหรับแม่นี่มาเบิ่งแม่อีกคล้ายๆกันแต่ว่าใหญ่แม่นี่
ครับ ตัวนี้มันก็สิ
ใหญ่กว่าเนาะ
ครับดูดีกว่าตัวเก่าตัวนี้อยู่ครับ
ราคาได้บานเนี่ย
ราคาเปิดไว้95ครับตัวนี้ครับ
95,000 บาทพ่อดึงเพิ่นออกมาพี่เดบ่
ครับครับเดี๋ยวเอาใบให้สมให้ครับ
เปลี่ยนใบก่อนนะ
ครับ
เพิ่นผสมไปแล้ว
ครับสมเลยครับเดือนธันวาออกครับไปหลังไปออกไป ท้องแก่แล้วรุ่มลงเลยครับ
20 ธันวา
ครับ
20 ธันวาคือคอด
แมน
โอ้ย
นุ่มลงเลยครับ
นุ่มลงแล้วนะครับ
5,000 บาท
95,000 บาทคือราคาห้องพี่น้องโอ้สูง140กว่าๆเนาะ
ครับ 440บวกคือกันครับ
140 บวกนะครับ แขนอันตันคือกัน
140 กว่า <laughs>
แขนอันตันคือกันเอาขึ้นมาเขาไปยืนอยู่ห่ม <laughs> เอาบ่ไปยังบ่ไปยังอันพ่อบ่ต้องดึงพ่อแค่ยางอ้อมไปในพุ่นกับพ่อเดี๋ยวเพิ่นก็ยางมาพี่คือเก่า
นี่หลัง ไป ครับ
นั่น
ไปหลับไปเงาไป
ยางมา
เบิกยานเพิ่น
คลิปหูดำเนื้อเอิกกว้างนะครับเพิ่นย่านเบ้าจูนฉีดยาเพิ่นบ่
ไปหลับไป ครับเข้าไปหลับไป เข้าไป
ยางมาลูกยางมายางมาแน่โอ้ยคนหูผู้ดี
เงาไป เงาให้เพิ่นเบิ่งนี่หลับไป
คลิปหูดำเนื้อเอิกกว้างคอขาดำขาใหญ่พี่น้องลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเครื่องดำนมบ่มีติ่งเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
บ่เห็นติ่งพี่น้องอู้ใส่ได้เลย เดี๋ยวบ่าวจูนเบิงผ้าเบิงงามๆนี่ถ่ายงามโคนหางใหญ่พ่วงหางยาวยาวแล้วก็ใหญ่พร้อมโอ้ใส่ได้ใส่ได้คอขาดีครับพี่น้องเล็บงามว่ามันเขาล้านเสริมสวยมาเรียบร้อยเลยเล็บเพิ่น มาเข่าซอนไต่ห่มไต่อย่างนี้แดดก็บ่ออกนะ
<laughs> ครับผม
95,000 บาทราคาห้องนะครับเดี๋ยวบ่าวจูนยางอ้อมให้เพิ่นอ้อมให้บุญก่อน เป็นยังไงก่อนเดี๋ยวนี้ <laughs> เนี่ยออกไป
ออกไปหลังมาออกมา
ปัดบ่ออกได้บานนี่
ออกมา
นะครับขวัญอยู่มอง
นั่งทับครับ
นั่งทับพอดีตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
สีแดงเม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียว
ครับ
โอ้ใส่ได้ชีดงามพี่น้องงัวแม่นี่ชีดงามเลยแหละครับใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่นะครับแต่ว่ามักส่วนกลางป่า
5,000 บาทครับ
95,000 บาทราคาห้องตอนนี้ประกันทองก็พอกาเลต KF68 ได้8 เดือนเนาะ
ครับผม
7 เดือนมีนา
ว่าเป็นสิเพราะว่าเดือนหน้ามันออกครับ เดือนหน้าออกครับ
กลางก็สิเหลือ2 เดือนตอนนี้ก็7 เดือน
ครับ
7 เดือนเต็มครับพี่น้อง7 เดือนเต็มแล้วนะครับ
ครับ
95,000เฮ็ดจังไดเพิ่นซื้ออย่างมา <laughs> พอย่างออกไปข้างหลังอีกกรอบหนึ่งกันนะ โอ้ย
เพิ่นอยากอาย
อยากอายกล่อง
ไปล่ะอยากอายกล้องเฮียงไป
นั่นเห็นว่าอยากอายกล่องเส้นที่พี่น้อง
ไปเพิ่นเบิ่งกันครับ
หยุดดีๆ
หยุดอีหล่ะหยุดบาดนี้
พ่อสร้างงามเลยครับอ้าวหยุด
หยุด
อู้นี่คนหูผู้ดีเป็นแนวนี่เที่ยงทีรีเลยครับหลังโอ้งามงามงามมาที่นี่ถ้าพี่น้องอยากโทรมาสอบถามราคาเพิ่มเติมโทรมาหาพอเบอร์ใดนี่
095 3928 343
ครับ
พอสมัยที่เก่าครับ
พอสมัยนะครับพิกัดบ้าน
ครับ สงยาง
สงยางตำบลเหล่าพวนอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดอำนาจเจริญครับบ้านติดทางดำได้พี่น้อง
อำนาจครับ แมน
บ่ได้หายากนะครับ มองนี่เพิ่นเป็นหยังเฮ้ยนี่ วิสาหกิจชุมชน
ครับ
หัตถกรรมงานฝีมือเพิ่นเฮ็ดอีหยังพอ
เฮ็ดพ่อไอ้พวกกูไปกวดนี่กวดครับ
เอาเมกวดบ่โอ้มาฮอดนี้เห็นแน่นอนนะครับเห็นแน่นอนอันคันสิบอกว่าสังเกตป้ายนายกอะมันหลาย
ครับ
<laughs> แม่นี่นะครับ 95,000 บาทเป็นบราห์มันลูกผสมครับพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นเลยพี่น้องแดงเม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวเลยแดงองตรงเลยนะครับฉีดงามประกันทองพอ KM68 เนาะ
ครับ
กาเลต 95,000 บาทท้ายสูง145บวกลบ
ครับผม
ได้บ่พอ
ได้ครับผมคือว่าได้
ได้เนาะ ได้นะครับ คลิปหูดำโบเต็มขัน
ครับ
โบเต็มขันนะครับน่าจะได้ลูกแดง
แม่น <laughs> ว่าอยู่
น่าจะได้ลูกแดง <laughs> ยืนงามได้พี่น้องงัวสองสาวนี่โอ้พอเราหางัวนี่มาตรฐานแห้งนะครับโอ้ยาวอัดหลาดเลยในกล่องแห้งยาวนะครับ 95,000 บาทราคาห้องส่วนแม่นี่ 75,000 เนาะ
ครับ
75,000 ประกันทอง
ครับโทรมาต่อรองเหรอครับรถง่ายผมนั่น
พอบาโว รถง่ายรถไวรถดีพร้อม
ครับ
<laughs> โค่นหางใหญ่พ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นงัวสไตล์คล้ายๆกันเนาะพ่อเนาะ
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้สิ เตี้ยกว่านิดนึง
ตีเตียก็นิดนึงครับ
เตี้ยกว่านิดนึงแต่ว่ากะส่งขาใหญ่กว่าเนาะ
แมนครับ
ส่งขาใหญ่กว่านะครับหนาซ้ำๆกันเลยพี่น้องใส่ได้เลย 75,000 บาทเดี๋ยวบ่าวจูนยางพาปลาหยาพี่หมอบกัน <laughs> น้ำพี่หมอบนะครับโอ้ใส่ได้ใส่ได้เพิ่งกระแวงดีดีนะครับแดงจนกำพี่น้องฉีดงามนมมีติงหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับต้องมีจริงหนึ่งครับ
นมมีติง นิดเดียวนะครับ
ครับ
ประกันทองคือกัน
ประกันครับ
ประกันทอง3 เดือน
ครับประกันเลยครับ
เศร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าพอสมัยประกันอยู่แล้วทองไม่ต้องห่วง
นี่ ถ้าบ่ประกัน
ผมเป็นพอสมัยครับ
บ่ขาย <laughs> บ่รู้ว่าสมัย <laughs> สุดยอดสุดยอดนะครับมากกับมากคำนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณพอสมัยเป็นอย่างสูงนะครับให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนะมื้อนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวนี้ดีกว่าพี่น้องตัวนี้งาม <laughs> บ่าวจูนติดใจตัวนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องอัน95,000เนี่ย
ครับ
เอาเท่าใดมองเอา
บอกเอา90ครับบอกเอาเลยครับบอกรอด
<laughs> นั่น บ่าวจูนต่อให้แล้วพี่น้อง90เปล่าโทรมานะครับ
90 มาเอารอด เดี๋ยวไปกินน่องรอดเดือดสิมานี่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ